สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสี่ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขเจ็ดนะครับ ที่มาเจ็ดก็ลงไปล่างทุกท่านหวยออก หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สถิติสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ แคปหน้าจอได้เรียงดูได้เพิ่มเติมพร้อมกับงวดใหม่ สูตรคำนวณบนล่างแบบสี่ตัว งวดประจำวันที่ สิบหกทับห้า ของอาจารย์ได้ สองห้าเจ็ดศูนย์ ทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ สองห้าเจ็ดศูนย์ แนวทางของอาจารย์จะมีอยู่สองสูตรนะครับ อีกสูตรหนึ่งจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลขหกนะครับ ขึ้นไปบน หวยออกหนึ่งหนึ่งหก สี่งวดหลังสุดก็เข้านะครับ เข้าทั้งหมด งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดหนึ่งสองทุกท่านแปดหนึ่งสอง ตามนี้สูตรคำนวณ เด่นบนล่างแบบสามตัวกับสี่ตัวของแอดคมนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง แบบสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวของแอดเหนือเมฆนีออน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ด เจ็ดก็ลงไปล่างนะครับ เข้าล่างหวยออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ได้ห้าแปดหนึ่งทุกท่านห้าแปดหนึ่ง ตามนี้เด่นบนล่างแบบสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวของแอดเหนือเมฆนีออน สูตรคำนวณงวดใหม่ได้ห้าแปดหนึ่ง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดตูนักคำนวณ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขหกไปบนนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสี่ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ สิบหก ห้า หก เจ็ด มาลุ้นกันสี่จะมาไหม สูตรคำนวณของแอดตูนะครับ ตูนักคำนวณ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ของแอดชนะพลงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับที่เข้า สี่งวดหลังอ่าขออภัยสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสูตรคำนวณ ของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดศูนย์ หกเจ็ดแปดศูนย์ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวสูตรนี้ของแอดระเด่นงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งเข้าร้อยกับเข้าสิบ งวดใหม่ได้สองสามสี่ทุกท่านสูตรนี้ แนวทางของแอดระเด่นนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางฟาดบนตัวเดียวนะครับฟาดตัวเดียวของแอดนาทุกท่านงวดที่ผ่านมา ก็คือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ได้เลขหกนะครับ หกก็เข้าอยู่ทุกท่านหวยออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสองนะครับได้เลขสอง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นอรสนเลขเด่นสามตัวของแอดหลวงปู่ชัย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดทุกท่านหกเจ็ดแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัว รูปแบบนี้ของเจ๊ไลไลพัทยา งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดนะครับไม่มีหนึ่งกับหกมีเจ็ดหลุดลงไปล่างสองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับห้า สองพันยี่สิบสี่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าแปดเจ็ดทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เก้าแปดเจ็ด แบ่งปันโดยเจ๊ไลไลพัทยา มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบในบนเลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขหกนะครับเข้าหลักหน่วย สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยงวดใหม่ใบฝั่งทาง ขวาด้านบนนะครับ สูตรคำนวณ สิบหน่วยบนของอาจารย์ได้สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า วันที่ อยู่ในส่วนด้านบนตรงนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบหน่วยบน เลขเด่นสามตัวพื้นหลังสีขาวอีกตัวอะไรดี แนวทางของแอดคนโคราชลักไก่ชน สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับงวดก่อนได้แปดเก้าศูนย์หวยออกหนึ่งหก งวดใหม่ได้แปดศูนย์หนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่ง ตามนี้แบ่งปันโดยแอดฝนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทาง สองตัวบนของแอดบายปูพิสิทธิ์ปูทุกฐานงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้แนวทางสองตัวบนยี่สิบห้าชุดของอาจารย์ มีหนึ่งชุดเข้าตรงๆนะครับหนึ่งหก งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับตรงนี้ อาจารย์บอกว่า สองตัวบนนะครับสูตรเดิมงวดที่แล้วตัดดับเหลือสิบห้าชุดด้วยกัน ใครชอบสูตรของอาจารย์ก็มัดรวมกันดูนะครับไปตัดกันเองก็ได้ สูตรก็อยู่ด้านล่างนะครับได้ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด เก้ากับศูนย์ สาม ห้า เจ็ด แปด สูตรคำนวณเลขดับได้เจ็ดกับแปดใครไม่ชอบเลขดับก็เก็งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไป ถัดมาครับจะเป็นแนวทาง วิ่งตัวเดียวบนล่างแนวทางรูปแบบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขหนึ่ง หนึ่งก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับหวยออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสูตรคำนวณสูตรนี้ของอาจารย์ได้เลขศูนย์ทุกท่าน บนล่างตัวเดียวนะครับ สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาลุ้นกันศูนย์จะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างตัวเดียวสูตรนี้งวดขออภัยงวดก่อนผมก็ลงให้ปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขห้าทุกท่านหวยออกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ได้เลขแปดนะครับสูตรนี้ล่างตัวเดียว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางล่างสี่ตัวเน้นสิบงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์เข้าอยู่ครับ มีหนึ่งทุกท่านเข้าตรงตามตำแหน่งหวยออกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ได้ศูนย์ สอง หก สามนะครับศูนย์ สอง หก สาม แนวทางล่างสี่ตัวเน้นสิบ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของแอดปลายฝันงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์ มีเลขหนึ่งนะครับที่เข้าหวยออกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สิบหกทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเด่นล่างของอาจารย์ได้สี่กับเจ็ดนะครับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของแอดปลายฝัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างระยะสั้นเลขเด่นสองตัวของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาผมลงให้งวดแรกนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์นั้น มีเลขเจ็ดทุกท่านที่เข้าเข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเก้าศูนย์เจ็ด แนวทางของแอดดังเม็ดทรายเด่นล่างระยะสั้นเลขเด่นสามตัว ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขไม่น่ามาบนของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขห้าก็ผ่านนะครับหวยออกหนึ่งหนึ่งหก งวดก่อนหน้านั้นก็ผ่านอยู่ทุกท่าน สูตรคำนวณได้เลขสามงวดที่ออกห้าเก้าแปด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขไม่น่ามาบนของอาจารย์ได้เลขศูนย์นะครับได้เลขศูนย์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ